ชมยกต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับวันพุธที่เก้ากุมภาพันธ์นี้ครับ แฟนมวยเจอกันที่สนามมวยเวทีมวยสสละชีพจังหวัดลพบุรีครับไปดูศึกดาวรุ่งเดชเพชรสีทองบวกฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือครับ เพชรทองคำกับเพชรท่าจีนครับเพชรตวนเป๋กับป่วนอีสานอิคคิวซังกับธีรพงษ์แล้วก็มวยดังๆอีกเพียบเลยครับอ่ะไปติดตามกันได้
เอา ยกนี้ต่อยแล้วคมอาวุธต่อยแล้วต่อยแล้วเตะขาต่อยหมัดแล้วตามโอ้โดนสวนโดนสวนเอาคุณพิเชษว่าต่อ
โอ้โหนี่ครับว่าโดนศอกสวนคืนเมื่อสักครู่นี้เคยน็อกมาแล้วครับยกสี่น็อกด้วยกำปั้นจ่อล่างแม่ขาเร็วๆของอเล็กซ์เริ่มจะมีอาการขยเยกขยเยกบ้างแล้วครับ กระบุตเล่นเจาะล่างก่อนเอา
จากยงทับไซแล้วก็บอลเอฟเอกรุ๊ปอีก สามหมื่นครับอ้าวใส่เข้าไป โอ้โหเนี่ยครับ คมอาวุธนะครับ เปิดเกมนะครับยกนี้เรียกว่าสองยกที่ผ่านมาดูชั้นดูเชิงอ่านใจครับ
เล่นลำตัวกันหน้าลำตัวกันหน้าเอาต่อยลำตัวก่อนให้ให้ ให้ให้ครับให้เปิดเลยให้เปิดการเอาต่อยลำตัวก่อนคมอาวุธเอาตามอีกเอาซ้ายของอเล็กเอาต่อยหนึ่งสองสามยังไม่โดน
พยายามจะยกขาซ้ายไว้ครับขยับขยับขึ้นลง คลายความเจ็บปวดลงไปบ้างครับขมุดเร่งแล้ว ต่อยลำตัวต่อยไปหน้าอเล็กมานิ่งครับมานะครับพยายามจะบวกศอก วงใน อามีเสียงตี
อย่างที่เรียนไปครับว่าเล็กนี้มาอยู่เมืองไทยสิบปีครับวิชามวยไทยนี่เรียนรู้หมดแล้วทุกอย่างครับ
โอ้โห คู่เอกวันนี้จัดมันอย่างนี้เอาเฮฮาเฮฮาตลอดโอ้ระฆังหมดยก
ยอดไอแอดระดับประเทศครับที่อยู่ในกระแสอยู่ในความสนใจของแฟนแฟนมวยเวลานี้แหละครับบนเวทีตามต่อนะครับ ยกที่สี่ไฮไลท์ชี้ชะตาครับเดินต่อครับทางด้านของคมอาวุธแข้งขวาใส่เข้าไป
เน้นย้ำทั้งบนทั้งล่าง นี่ครับมีแข้งขวาอเล็กแทงขาขวาคืนว่าโดนไทยแล้ว แม่อเล็กนี่รับมากก็ไม่ดีนะครับต้องโต้ด้วยครับ แต่มัวคุมรูปเกมอย่างเดียวนี่นี่ครับอีกคนหนึ่งบุกอีกคนเดินนี่ฮะอเล็กซ์แทงเก็บซ้ายไว้แทงขาซ้ายโดนต่อยท้องต่อยหน้ามีหมัดขวาจิ้มคืนมาอเล็กนี่ระวังตัวเป็นพิเศษนะครับ ครับตีหัวเข้าบ้านครับไม่ปะทะด้วยนะครับ
อ่ะโดนหมัดตัดลำตัวทำท่าจะสะดุ้งเหมือนกันนะครับทางด้านของอเล็กเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วเสียงเฮมาแล้วครับ โอ้โหบรรยากาศมาแล้ว inner มาแล้วหมัดขวาครับเน้นที่หมัดแล้วครับทางด้านของคมอาวุธ ลำตัวนี่แดงไปหมดแล้วครับอเล็ก
นั่นแล้วแทงคืนสะบัดซ้าย แทงแยบซ้ายครับ ก็บุดลงล่างอเล็กไม่ปะทะด้วยครับวันนี้ ชกแบบเกมฉาบฉวยตีหัวเข้าบ้านครับคอยดันแทงซ้ายไว้ออกข้างนิดนึงบวกศอก กบุดไม่ท้อลุยต่อหมัดขวา อืมคมอาวุธนี่ห้ามท้อครับท้อไม่ได้นะครับอ๋อโดนแทงซ้ายทีทีหนึ่งอเล็กยับยับยับออกข้างออกข้างออกตามสเต็ปโดนลำตัว
ก็จะตามมาใส่เข้าไปหมัดขวาอ่าหมัดขวามา แต่ว่าเนี่ยครับอเล็ก ยืนมวยจดมวยการมวยเป็นมวยขวาเท้าซ้ายหน้ายกก่อนถึงก่อนแล้วครับ เนี่ยครับดักแทงด้วยแข้งซ้ายครับดักแทงด้วยเข่าซ้าย อ่าอ้าวหมัดหนึ่งสองมา โอ้โห อ้าวเข่าซ้าย ไม่แลกไม่ปะทะ
โอ้โหยังวัดดวงกันอยู่เอาคุณพิเชษว่าต่อ
นี่ครับ ดักแทงด้วยซ้ายครับ ยกขาสูงแต่ว่าหน้าแกก็เวอร์เวอร์ชับกลเหมือนกันครับอเล็กซ์ วนออกข้าง คมอาวุธตอนนี้เริ่มจะล้าเหมือนกันครับหมัดขวาหมัดซ้ายเริ่มจะล้าแล้ว ไล่ต่อย หมดยกครับ
พลิกสถานการณ์ได้ไหมครับ จะมีปาฏิหาริย์ให้เห็นหรือเปล่านะครับ อ่ะ เวลาเหลือน้อยนะครับอยากทำอะไรต้องรีบทำครับตำราหน้าสุดท้ายครับหมัดกับศอกครับหนึ่งแสนบาทพลิกสถานการณ์ได้รับไปเลยครับสดๆครับ
ทำได้หรือไม่ครับ คมอาวุธ ยังมีความพยายามครับ ต้องไม่ท้อครับหมัดขวา อัดฉีดหนึ่งแสนครับรางวัลพิเศษ นอกเหนือจากเงินรางวัลค่าตัวครับแต่ว่า กำปั้นนั้นเริ่มจะล้าครับแขนเริ่มจะล้าเหมือนกัน และอเล็กวันนี้ก็ไม่ปะทะด้วยนะครับ ชกแบบทรงชนะแล้วครับเรียกว่า คอยบังคอยโต้ ไม่ปะทะด้วยจริงๆครับ ยับซ้ายไว้บล็อกหมัดสูงไว้อีก ล็อกไว้อีกครับอืมคมอาวุธวันนี้ดูครับ เหนื่อยใจครับ <laughs> ในการไล่คู่ต่อสู้วันนี้
นะครับปล่อยเวทขึ้นมานะครับ ปล่อยขึ้นมาต่อยที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์แล้วครับคมอาวุธ ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นี่หนึ่งร้อยสี่ ย้ายมาอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ตั้งแต่ กลางปีที่ผ่านมาครับกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาครับเนี่ยครับขอโทษขอโพยนะครับคะแนนใบสุดท้ายจากพี่ตู่นะครับพงศักดิ์แป้นละม่อม รวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้กับอเล็กเพชรรุ่งเรืองหรือว่าอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับ นักชกวัย ยี่สิบ ปีจากเมืองมิลานอิตาลีครับที่เคยแพ้มาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับวันนี้แก้มือล้างตาได้สำเร็จแล้วนะครับ ยินดีกับผู้ชนะนะครับเป็นกำลังใจกับผู้แพ้ครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูคู่ต่อไปครับคู่ปิดท้ายของการถ่ายทอดสดวันนี้ซันเดย์กับสุภชัยเล็กเดี๋ยวกลับมาครับ